สวัสดีครับ วันนี้แอดมินมีเรื่องมาเล่านะครับ เรื่องที่น่าสนใจในตอนนี้ก็คือเรื่องระหว่างสหรัฐอเมริกากับเดนมาร์กหรือว่าเรื่องของกรีนแลนด์นั่นเองอันนี้หลายคนติดตามแล้วก็ขอแอดมินมานะว่าเล่าให้ฟังหน่อยไอ้กรีนแลนด์แอดมินเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะว่าเป็นเกาะเกาะหนึ่งซึ่งอยู่ในการดูแลของประเทศเดนมาร์กได้ก็ เขาเรียกว่าไปดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างเป็นอยู่ในนามของเดนมาร์กแต่ว่ากรีนแลนด์เนี่ยประชาชนที่อยู่ตรงนั้นเขาดำรงชีวิตของเขาเองแล้วก็ส่วนมากจะได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาเลยคิดว่าเอ้า คนในกรีนแลนด์เนี่ยก็ต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วใช่ไหมงั้นก็มาอยู่กับสหรัฐอเมริกาดีกว่าไหมเพราะว่าแน่นอนว่ากรีนแลนด์น่ะนอกจากจะเป็นเกาะที่มันอยู่ตรงนั้นแล้วความสำคัญของกรีนแลนด์คือจุดยุทธศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกาจะมาวางกำลังเพื่อป้องกันเครื่องบินของรัสเซียกับป้องกันขีปนาวุธของรัสเซียอยู่ที่กรีนแลนด์ได้นะ เพราะว่ากรีนแลนด์มันก็อยู่ก่อนถึงแคนาดาใช่ไหมแคนาดาแล้วก็สหรัฐอเมริกาถ้ามาป้องกันอยู่ที่กรีนแลนด์อ่ะมันจะเป็นการป้องกันแต่เนิ่นๆไม่ให้สายเกินไปถ้าไปรอรับอยู่ที่แคนาดาหรือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันอาจจะสายเกินไปในการป้องกันนะ สหรัฐอเมริกาก็เลยบอกว่าคิดว่า จะ มาเอากรีนแลนด์แต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์อ่ะค่อนข้างที่จะบูมบามไปนิดนึงพูด คือเสียงในหัวพูดว่าจะยึดเลย แต่ว่าจริงๆแล้วนะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาก็จะค่อยๆตะล่อมไปทำประชามติหรือว่าค่อยๆมีอิทธิพลมากขึ้นในกรีนแลนด์นะแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่า โดนัลด์ทรัมป์เขาต้องการ ทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้มาก่อน แน่นอนว่าอย่างกรณีของเวเนซุเอลาเนี่ยถ้าเป็นพรรคเดโมแครตไม่ทำไม่ได้กลัวนั่นกลัวนี่แต่ว่าปราศรัยเก่งนะแต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์นี่ทำเลยแล้วแอดมินพูดได้ก่อนนะก่อนหน้านี้แล้วแอดมินพูดได้ก่อนหน้านี้แล้วว่า โดนัลด์ทรัมป์เป็นแค่ตัวแสดงแต่ว่าคนที่วางนโยบายอยู่ข้างหลังโดนัลด์ทรัมป์มี แม้แต่เรื่องภาษีที่อย่างนั้นอย่างนี้มีคนวิเคราะห์มากมายว่าสหรัฐอเมริกาจะเจ็บเองล้มเองสุดท้ายก็ไม่ได้ล้มนะ เหมือนที่แอดมินพูดไว้ใช่ไหมว่าคนที่อยู่ข้างหลังโดนัลด์ทรัมป์ก็คือนักเศรษฐศาสตร์พวก นักธุรกิจที่ เขาประเมินมาแล้วว่ามันทำได้นะแต่ต้องต่อสู้กันทางศาลเล็กน้อยแต่ว่าที่สุดแล้วเขาจะล็อบบี้ได้ในอนาคต แต่ว่าเรามาย้อนถึงเรื่องกรีนแลนด์กันก่อนตอนนี้มันมีกระแสเยอะแยะมากมายว่า พวกยุโรปเนโต้ในยุโรปอะส่งกำลังเข้าไปที่กรีนแลนด์แล้วเพื่อไป รอรับการปะทะจากสหรัฐอเมริกาเราอย่าเพิ่งตื่นตระหนกขนาดนั้นนะเราอย่าเพิ่งตกใจนะ หลายคนก็พูดว่าเอ้าสหรัฐอเมริกาจะชนกับเนโต้ในยุโรปแล้วใช่ไหมหลายคนก็โอ้โหรบกันแน่สงครามใหญ่แน่ไม่อยากพูดถึง ไอ้พวกต่อต้านสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วจะ รอดูนะว่าสหรัฐอเมริกาจะ ยับเยินจะล่มสลายจะเจ๊งแค่ไหนประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ถึงขนาดนั้นนะ อันนี้แอดมินไปหาข้อมูลมา เพราะว่าทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนาะเป็น NATO หรือว่า เขาเรียกว่าอยู่ในสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือเหมือนกัน ถ้า NATO รบกันเองจะเป็นยังไงใช่ป่ะล่ะ อันนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงใช้มาตรา 5 หรือเปล่า เพราะว่ามาตรา 5 คือถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งถูกลุกรานใช่ไหม NATO ทั้งหมดจะช่วยกันไปช่วยประเทศนั้น แต่ว่าในกรณีนี้นะจะทำยังไงใช่ไหมเพราะว่ามาตรา 5 จะทำยังไงคนนั้นก็ NATO คนนี้ก็ NATO แน่นอนว่าถ้าเกิดการปะทะกันเองระหว่าง NATO กับ NATO มันจะมีมาตรการเขาอยู่คือ 1 คือเข้าไปดูว่าใครเป็นผู้ถูกกระทำก็จะไปช่วยคนนั้นนะกรณีกรีนแลนด์เนี่ยสหรัฐอเมริกาเป็นผู้กระทำก็แน่นอนเพราะว่าไม่ได้อยู่ในแผ่นดินของตัวเองใช่ไหม แล้วก็มาบุกรุกเขาอย่างเงี้ยอันนี้คือสมมุตินะถ้าพินิจพิจารณากันจริงๆแล้ว เดนมาร์กจะเป็นผู้ถูกกระทำ ต่อมาจะทำยังไงบ้างสำหรับสหรัฐอเมริกาที่เป็นผู้ถูกกระทำเขาจะมีการระงับสิทธิสมาชิกมีการประณามมีการตัดความช่วยเหลือมีการโดดเดี่ยว สมาชิกนั้นๆที่ทำผิดกติกานะแน่นอนว่าระดับสหรัฐอเมริกาใช่ไหมใครจะมาระงับสิทธิสมาชิกของสหรัฐอเมริกาเพราะว่าในยุโรปเองในเนโต้ในยุโรปเองสหรัฐอเมริกาเป็นคนแบกอยู่ต้องเข้าใจว่าสหรัฐอเมริกาแบกเนโต้อยู่ สนับสนุนงบประมาณสนับสนุนยุทโธปกรณ์เยอะแยะมากมายเพื่อช่วยเหลือเนโต้แล้วมันก็มีเรื่องกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับเนโต้ก็คือสหรัฐอเมริกาต้องการให้เนโต้ในยุโรปเนี่ยเพิ่มงบกลาโหมให้เป็น 2% ของ GDP เพื่อให้ได้เงินมาช่วยเหลือสหรัฐอเมริกาในการดูแลเนโต้แต่ว่าเนโต้ในยุโรปไม่ทำกัน เพิ่งจะมา กระตือรือร้นกันช่วงที่รัสเซียบุกยูเครนนี่เองแต่ว่าบางประเทศยังไม่เพิ่มนะอย่างฝรั่งเศสเป็นต้นเสียงดังทางออกน้อย 2 ตัดความช่วยเหลือซึ่ง ตัดออกไปได้เลยเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นคนช่วยเหลือเขาอยู่ใช่ไหมจะมาตัดความช่วยเหลือสหรัฐอเมริกา จะเอาอะไรไปตัดเขาเพราะว่าเขาช่วยเหลืออยู่ 3 การโดดเดี่ยวสหรัฐอเมริกาแน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาเป็นมหาอำนาจของโลกใช่ไหมแล้วก็มี การค้ามีการอะไรกับพวกยุโรปพวกประเทศต่างๆมากมายแล้วใครจะไปโดดเดี่ยวอเมริกาล่ะโดดเดี่ยวก็คือไม่ค้าไม่ขายไม่คุยด้วยตัดออกจากชีวิตเลยอย่างเงี้ยแล้วใครจะตัดสหรัฐออกจากชีวิตได้มันก็ยากในการปฏิบัติใช่ไหมล่ะ นี่คืออำนาจต่อรองของสหรัฐอเมริกาที่มีเหนือกว่าประเทศอื่นเราต้องเข้าใจกฎคือกฎกติกาคือกติกาแต่ว่าในกติกามันยังมีกติกาที่มันซ้อนกันอยู่ ต่อมาการจะถึงจุดนี้ได้ที่แอดมินพูดมานี่คือมาตรา 5 นะที่เขาจะมาแต่ว่าการที่ไปถึงมาตรา 5 ของ NATO ได้ต้องมาดูที่มาตรา 4 ก่อนมาตรา 4 ของ NATO คืออะไรคือการเจรจาแก้ปัญหา นำมาเข้าที่ประชุม นำปัญหามาเข้าที่ประชุมแล้วก็คุยกันว่าจะเอาอย่างไรแน่นอนว่า อำนาจการ อะไรต่างๆสหรัฐมีเยอะกว่าใช่ไหม ก็คือมันต้องเป็น เจรจาอยู่ดีอ่ะไม่สามารถที่จะโหรบกันแตกหักเหมือนที่กองแช่งทั้งหลายแช่งว่าหุ้ยสหรัฐอเมริกาจะทุบเนโต้แล้วเนโต้จะรบกับสหรัฐอเมริกาพังทั้งคู่มันไม่มีทางนะเหมือนที่แอดมินพูดตั้งแต่ทีแรกว่ามันยังไปไม่ถึงขั้นนั้นหรอก ทีนี้กรณีของกรีนแลนด์เนี่ยมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ที่บอกว่าทหารของยุโรปเนโต้ในยุโรปเนี่ยส่งกำลังเข้าไปช่วยเดนมาร์กที่กรีนแลนด์แล้วบางคนก็ เฮ้ยส่งไปแล้วส่งไปแล้วปะทะกันแน่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะมันเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์จะมีสวีเดนนอร์เวย์ฝรั่งเศสเยอรมนีอันนี้เยอรมนีนี่ส่งไป13นาย <laughs> ประเทศอังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรจริงๆสหราชอาณาจักรอ่ะมันมี4ประเทศอยู่ข้างในนะแต่ว่าเราจะพูดรวมว่าเป็นอังกฤษเพราะว่าอังกฤษเป็นคนอะไรทุกอย่างอ่ะเป็นผู้นำแล้วก็เป็นคนตัดสินใจแทบทุกอย่างที่เหลือก็แค่ตามไปแค่นั้นเองอังกฤษส่งไป4ประเทศนะส่งไป1คน <laughs> ไปที่กรีนแลนด์นะ <laughs> หลายคนว่าเอ้าแล้วอย่างนี้มันจะไปรบกับสหรัฐอเมริกาได้อย่างไรใช่ไหมแน่นอนว่าเขาไม่ได้ส่งไปรบไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ อย่างพวก ฝรั่งเศสเนี่ยก็ส่งทหารลาดตระเวนไป <laughs> ก็คือมันไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้าไปป้องกันกรีนแลนด์หรือว่าเข้าไปรบอ่ะเจตนาของเขาก็คือเข้าไปแสดงสัญลักษณ์ว่าเฮ้ยสหรัฐไม่เอานะฉันยังอยู่ข้างเดนมาร์กอยู่นะก็คือ ส่งไปตามธรรมเนียมให้มันจบๆนะความร่วมมือเขาเซ็นกันไว้นะอย่างอังกฤษส่งไป1นายอย่างเงี้ยส่งไปทำไม ก็คือส่งไปแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าโอเค ตามกติกาแล้วฉันส่งไปตามกติกาแล้วแค่นั้นเฉยๆส่วนสหรัฐนะมีกำลังอยู่ในกรีนแลนด์อยู่แล้วประมาณ 150-200 นาย <laughs> มากกว่าพวก 4-5 ประเทศส่งไปด้วยซ้ำ200 นายของสหรัฐอเมริกาที่อยู่นั่นคือการดูแลอยู่ในฐานทัพ แน่นอนว่าส่วนมาก ประชาชนส่วนมากของกรีนแลนด์ก็พึ่งพาสหรัฐอยู่แล้วใช่ในหลายๆอย่างเดี๋ยวนี้มาดูว่าแล้วเดนมาร์กจะทำยังไงกับเรื่องนี้ใช่ไหม เดนมาร์กจะทำอย่างไรกับเรื่องกรีนแลนด์ก็คือรัฐมนตรีของเดนมาร์กเนี่ยเดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกาก็เพื่อเจรจานะล่าสุดมีข่าวมาว่าสหรัฐอเมริกาพร้อมจะจ่ายให้เลย22ล้านล้านบาท ล้านสองติดกัน2ครั้งนะ22ล้านล้านบาท <laughs> บางคนบอกว่า 2.2 ล้านล้านบาทมันน้อยไป22ล้านล้านบาทอาจจะมีการบวกเลขพลาดนิดนึงนะ 2.2 ล้านนี่โอ้โหสหรัฐจ่ายเดี๋ยวนี้เลย <laughs> มันไม่ได้เยอะนะสำหรับสหรัฐนะ 2.2 ล้านล้านเนี่ยแต่ว่า22ล้านล้านบาทนี่ก็คือ จำนวนเยอะเหมือนกันลองดูว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าเงินนะมันซื้อไม่ได้ถ้ามันไม่มากพอนะ ที่สำคัญที่สุดอ่ะต้องไปถามคนกรีนแลนด์ด้วยประชาชนที่อยู่ตรงนั้นเขาต้องการอะไรซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนที่อยู่ในกรีนแลนด์เนี่ย เขาอยู่ภายใต้เดนมาร์กก็จริงแต่ว่าเขาต้องการมีเอกราชจากเดนมาร์กนะ มีอิสระจากเดนมาร์กเขาไม่ได้มาเข้าข้างเดนมาร์กขนาดนั้นแต่ว่าเขายังลังเลอยู่ว่า จะเข้าไปอยู่กับสหรัฐอเมริกาหรือไม่มันมีอยู่ทั้งฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านในกรีนแลนด์มีประชากรไม่เยอะหรอกแต่ว่าเขามีพรรคการเมืองมีระบบบริหารเหมือนกับประเทศใหญ่นี่แหละ ถ้าจะบอกว่า บางคนไม่เอาสหรัฐอเมริกาเลยก็ไม่ใช่นะมีบางคนจะไปเข้าข้างสหรัฐอเมริกาบางคนบอกว่าลังเลขออยู่กับเดนมาร์กก็ไม่ได้จะขอเป็นเอกราชอ่ะถ้าขอเป็นเอกราชแล้วจะดูแลตัวเองได้ไหมก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงใช่ปะล่ะเนี่ยถ้าทำประชามติจริงๆอ่ะแอดมินคิดว่าไม่น่าจะสู้สหรัฐอเมริกาได้แต่ว่าสหรัฐอเมริกาจะกล้าไหมแค่นั้นแหละเพราะว่าถ้าสหรัฐอเมริกาเข้ามาทำประชามติมันจะไป ทำให้การทำประชามติของรัสเซียที่ยูเครนเนี่ยมันชอบธรรมขึ้นมาทันทีเลยคือไม่อยากให้รัสเซียมันได้ดีจากเรื่องนี้นะแอดมินคิดว่า จะมีการเจรจากันระหว่างรัฐบาลเดนมาร์กกับสหรัฐมากกว่าสุดท้ายแล้วอาจจะออกมาในลักษณะที่ว่าเดนมาร์กยอมให้สหรัฐอเมริกาไปตั้งฐานทัพที่ตรงนั้นได้ทุกอย่างก็จบใช่ไหมล่ะไม่ต้องมาซื้อไม่ต้องมาอะไรหรอกพบกันครึ่งทาง น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะแต่ว่าจะให้สหรัฐอเมริกามาลบทุบ ทหาร NATO ของยุโรปราบคาบเปิดศึกใหญ่สงครามใหญ่สงครามโลกไม่มีทางนะเรื่องแค่นี้มันยังคุยกันได้แต่ว่าเป็นแค่โดนัลด์ทรัมป์ บุคลิกของเขาแต่ว่าแอดมิน บอกไว้ก่อนว่าคนที่อยู่ข้างหลังโดนัลด์ทรัมป์ก็มีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้คิดเองเรื่องนี้แอดมินคิดว่าจะจบมาแบบไม่ได้รุนแรงอ่ะจบมาแบบสวยงาม คุยกันได้ทั้งคู่นะไม่ต้องตกใจนะเห็นทหารเนโต้ของยุโรปส่งกองกำลังไปที่กรีนแลนด์ <laughs> 1 คนอังกฤษส่งไป1คน เยอรมันส่งไป13คน อยู่แค่หลักสิบอ่ะมันไม่มีผลในการรบหรอกครับผมใจเย็นแล้วก็ติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะ